เป็นสะพานเหล็กนะคะ ชมวิวแม่น้ำที่วัดสะตือค่ะ วันนี้มาที่วัดสะตือนะคะ อันนี้จอดรถไว้นะคะ บริการจอดรถฟรีแล้วก็นั่งรถรางค่ะ จริงก็ไม่ไกลนะ มีที่รับฝากรถนะคะ อยู่ใกล้ๆวัดก็มีค่ะ แต่วันนี้เสียเงินนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ค่าจอดเท่าไหร่ เมื่อก่อน 20 ค่ะ แต่เห็นเพื่อนว่าตอนนี้น่าจะขึ้นเป็น 30 บาทแล้วนะคะ ถึงแล้วจ้า วัดสะตือ พุทธไสยาสน์ค่ะ วันนี้ที่เรามาเป็นวันอาทิตย์คนเยอะมากๆ พอเดินเข้ามาเราก็จะได้ยินเสียงแตรนะคะ หลวงพ่อโตที่วัดสะตือเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของผู้คนทั่วไปมากมาย ในเรื่องของการ ขอพรนะคะ ใครที่ขอพรแล้วสมหวังสมความปรารถนาก็จะมาแก้บนที่วัดสะตือแห่งนี้ การบนก็แล้วแต่ว่าใครจะบนว่าจะมาแก้ด้วยอะไรนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นการรำรอบองค์หลวงพ่อโต ขนมจีนน้ำยา หัวหมู ไก่ต้ม ไข่ต้ม ผลไม้แล้วก็พวงมาลัยค่ะ เราก็จะเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตที่วัดสะตือจาก จำนวนผู้คนที่มาแก้บนในแต่ละวัน โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์คือคนมาแก้บนเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็ไหว้ขอพรองค์พระนอนหลวงพ่อโตที่วัดสะตือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนเวียนซ้ายรอบองค์หลวงพ่อโตค่ะ ได้ยินเสียงแตรแล้วก็อยากจะขยับแข้งขยับขาช่วยเขารำแก้บนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นวิดีโอก็คงแบบดูไม่ได้อะค่ะ คงจะสั่นนะคะ ตามจังหวะของแตรค่ะ ภาพเศียรเก่าหลวงพ่อโตเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ วัดสะตืออยู่ที่ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเขตติดต่อกับจังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่วัดสะตือก็จะมีตลาดนัด มีของขายตั้งแต่ประตูทางเข้าเยอะแยะ มากมายละลานตาไปหมด ไม่ว่าจะเป็นขนม ผักผลไม้
พูดถึงของขาย
ของกินของใช้
แต่ขนมอยู่ข้างหน้า
เรียกว่าเดินเข้ามานี่คือละลานตาไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือไหว้ขอพรหลวงพ่อโตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปให้อาหารปลาด้านหลัง ระหว่างทางก็มีแต่ของ น่าซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ
ลมเย็น นี่คือที่ให้อาหารปลานะคะ ไม่ต้องเดินลงไปแล้วนะคะ เทลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ กระป๋อง เฉพาะเหรียญ10นะคะ
กระป๋องวางก่อนหยอดเหรียญ10นะคะ
นี่ค่ะ
ให้อาหารปลาตาม
วางกระป๋องหยอดเหรียญ รออาหาร วางเข้าไปจ้า
ใช้เหรียญ10 เท่านั้นนะคะ
ได้ของเล่นใหม่อะ ได้แล้ว ได้เยอะเหมือนกันค่ะ ได้แล้วจ้า นะคะ
แลกเหรียญได้ค่ะกระป๋องวางก่อนหยอดเหรียญ10ค่ะ
ได้แล้วนะคะ
แล้วกระป๋องเลย
เนี่ยค่ะ ไปตรงนู้นนะคะ ลงไปค่ะ อันนี้คือตรงแม่น้ำนะคะ วัดสะตือค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ผู้คนคึกคักมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยหลบมาให้อาหารปลานะคะ เห็นสะพานตรงนู้น ด้านหลังนี้ลมพัดเย็นสบายค่ะ อากาศดีอยู่นะ ไม้สวย ใครมาแล้วไม่รีบกลับก็เดินลงมานะคะ เดินมาด้านหลังค่ะ ริมแม่น้ำนะคะ มาให้อาหารปลานะคะ มาปล่อยปลาค่ะ ยิ้มก่อน หมายเขาท่าเขาเขียนไว้ ตรงนี้สำหรับ ปล่อยนะคะ ปล่อยสัตว์ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ มีป้ายด้วยค่ะ ยิ้มก่อนจึงซื้อ ปล่อย ปุริมปลาปล่อยค่ะ ป้ายน่ารักนะคะ
ลุกกันได้นะจ๊ะ
ลงไปปล่อยตรงโน้นเหรอ ซื้อเสร็จก็ไปปล่อยนะคะ ตรงโน้นนะคะ ซื้อปลาก็เดินนะคะไปปล่อยตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ สะพานไม่เคยมาหลายครั้งแต่ไม่เคยเดินมาถึงสะพานเลยค่ะ วันนี้พาทุกคนเดินมาถึงสะพานตรงนี้นะคะ น่ารักอะ
ให้เขาไปสิลูก
ทำไมตัวนี้ตัวโตจัง ไม่ชอบตัวโตเหรอลูก ชอบตัวเล็กเหรอ ตัวนี้น่ารักตัวโตเนี่ย
แล้วใส่ไป เดี๋ยวไอติมหนูด้วยนะ อยากกินไอติมหมดแล้วแค่อันนี้ไป
ตัวอะไรน่ารักเลย หมูป่าเนี่ย อุ้ย ออกมาทำไม เฮ้ยออกมาดิ ตัวเองออกมาทำไม
อาหารได้นะจ๊ะ
โอ้ยอย่าแกล้งกัน นี่นะคะสะพานค่ะ เป็นสะพาน โอ้ เดี๋ยวขอเดินไปกลางสะพานเนี่ย เดินไปถึงแค่พศ เป็นสะพานเหล็กนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามมีวัดด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าวัดอะไรค่ะ ก็จะมีคนเดินมาจากวัดนะคะ ตรงนู้นข้ามมาที่วัดสะตือค่ะ พศ 2559 ค่ะ น่าจะเป็นพศที่สร้างสะพานนี้นะคะ โอ้ นี่ค่ะ ชมวิวแม่น้ำที่วัดสะตือค่ะ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นนะ มีนกด้วยไหม แต่ว่าฝั่งโน้นไม่รู้วัดอะไรเนาะ อุ้ยลมเย็น ใครที่มาวัดสะตือแล้วอากาศไม่ร้อนนะคะ ไม่รีบนะคะ ก็ให้เดินมาด้านหลังนะคะ มีที่สำหรับให้อาหารปลาค่ะ แล้วก็ปล่อยปลาแล้วก็ตรงสะพานตรงนี้นะคะ วิวก็สวยอยู่นะคะ วนกลับมาอีกรอบนึง โอ้นกบิน วันนี้ก็ครึ้มฝนนะคะ แดดไม่ร้อนค่ะ มาวัดสะตือก็หลายครั้งแต่ว่าไม่เคยเดินมาถึงสะพานตรงนี้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เดินมาขึ้นสะพานตรงนี้ค่ะ เราเดินมาจากตรงโน้นนะคะ เราก็จะมองเห็นนะคะ พระเศียรของหลวงพ่อโตค่ะ ที่วัดสะตือนะคะ จากมุมนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าให้มามองคุ้งน้ำตรงนี้สวยจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวยสวย คุ้งน้ำเนาะ เนี่ยถ้าไม่เดินมาก็ไม่เห็นเนี่ย เห็นเป็นคุ้งน้ำเลยอะโค้ง เนี่ยค่ะ โอ้มีวัดอยู่โน่นอีกวัดหนึ่ง ที่นี่ก็วัดเยอะนะคะ ด้านขวามือของเราคือวัดสะตือนะคะ ด้านซ้ายตรงที่ปลายสะพานก็มีวัดหนึ่ง แล้วก็ตรงด้านหน้าของเราค่ะ มีอีกหนึ่งวัดนะคะ มีคุณยายคุณป้านะคะกำลังเดินข้ามมาฝั่งนี้ค่ะ ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังหมุนหมุนหมุนอยู่บนสะพาน วิหมายแต่ตรงนั้นมันเป็นเหมือนน้ำแยกเลยอะ อันนั้นเป็นคลองไปเหรอ นู่นเห็นไหม ค่ะ จะมีเหมือนสายน้ำแยกไปอ้อมไปตรงโน้นนะคะ อันนี้ต้องเป็นเขื่อนไหม เขื่อนพระราม6เขาจะมีเขื่อนพระราม6อยู่ที่ท่าลานไม่แน่ใจว่าตรงจุดไหนอะคะที่นี่น่าจะเป็นแค่จุดปล่อยน้ำไม่แน่น่าจะใช่ไหมคะ ใครมีข้อมูลก็บอกกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปเซลฟี่ตรงกลาง
อันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ จากบนสะพานที่เราจะมองเห็นวัดสะตือค่ะ ด้านหลังนะคะ ของหลวงพ่อโตที่วัดสะตือค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ เฮ้ยหมายอ่ะ ขนุน อันนี้เขาเรียกอะไรมะเฟืองมะไฟ
ขอบคุณนะคะ ดักแด้ถ้วย20จ้ะ อันไหนหลง
เอาไหน
ถ้วยนึงเหรอ ใส่พริกไทยไหมลูก
เอาไหนอะ
เอาเงินเก่าอ่ะถุงเท่าไหร่คะถุงละ100เลยค่ะ
ไหน
ต้องมี70 80จ้ะ เอาเท่าไหร่คะ
หวานไหม เครื่องน้ำไหม
ตัวเท่าไหร่เนี่ย เหรอ แมงดาตัวเท่าไหร่ 25 2 ตัว
หาดูยาก ตำน้ำพริกเหรอป้า
จ้ะ
ดูยังไงว่าตัวผู้อ่ะ
มันก็เหมือนหางมันแหลมนะ
เหรอคะ
เอา2 ตัวก็พอแล้ว
แถมโรตีให้กล่องนะคะ ซื้อบะหมี่แถมโรตี จ้ะโรตีอร่อย
โอ้ปลาจ่อมไม้ น่ากินอยู่ไหม หม้อแกง วันนี้รังใหญ่มากเลย
เราเป็นเนื้อปลาเล็กปลาน้อยบดครับพี่
ไม่ได้ทำกับข้าวไว้ใช่ไหม น่ากินเนี่ย200
ยังไม่ไปนะ
เอา
อะไรดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มท้องแล้วก็สุขใจมากนะคะ ได้เวลากลับแล้ว ออกมาที่ประตูหน้าวัดสะตือก็จะเห็นมีรถรางมาจอดรออยู่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถรางกลับไปที่เราจอดรถไว้ค่ะ รถออกแล้วจ้า ไป
แต่ก็มัน
นี่ค่ะที่เราฝากรถใกล้ๆก็มีค่ะ
วันนี้อะไรอะไรอะไรก็ตู้เช้ากินน้ำพริกอร่อย
หัวก็หวาน เนี่ย ต้มผักน้ำพริก
ไม่ต้องกินอะไรมาก เมื่อกี้เจอไอ้นั่นที่เจอเมียมันกับลูกมัน คนที่ว่านอนอยู่โรงพยาบาล
จริงก็เหมือนไม่ไกลนะแต่ถ้าให้เดินไปก็นี่อยู่กันนะ
บอกพ่อไม่รู้สึกตัวแล้ว
เดินไปก็ไม่ใกล้เรา30 บาทเนี่ยมันซื้อน้ำเนี่ย
เออ บาทเข้าไปตอนนี้ไม่รู้สึกตัวแล้ว
<laughs>
เป็นมะเร็ง บาท30นี่ได้น้ำ
เพราะว่าเราขาแข้งดีอยู่เราไม่ได้มาแก้บนอะเนาะแต่ถ้าแก้บนต้องจอดใกล้ๆไง
ข้าไป
ทำงาน
เออ
ถึงแล้วจ้า เหมือนไม่ไกลนะแต่ถ้าเดินก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ
ที่เจอวันแต่มันคงทำใจไว้แล้วล่ะพ่อมัน
ถึงแล้ว
หรือเมียมันก็ทำใจได้สมัย มันก็ไม่ทน
โอเคถึงแล้วค่ะ <laughs> เพื่อนนะคะได้ขนมนะได้ขนมมาเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ กลับแล้วนะคะ